สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ภาษาอีสานเนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ เราจะได้ยินทั้งในเพลงในละครนะคะ หรือแม้กระทั่งในภาพยนตร์นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ KruFai จะพาทุกคนมาเรียนรู้ภาษาอีสานจากเพลงดัง มาดูกันนะคะว่าจะมีเพลงอะไรบ้างนะคะ เพลงแรกนะคะมาจากเพลงสิเทน้องให้บอกแน่นะคะ บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิม อ่ะแปลค่ะ ภาษากลางนะคะก็คือบอกกันหน่อยนะ ถ้าจะทิ้งกันนั่นเองนะคะแหมรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยภาษาอีสานนี้น่าเรียนรู้จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่เพลงที่สองค่ะ และกลับมาต่อกันเพลงที่สองนะจ๊ะมาจากเพลงมักอ้ายหลายเด้อ น้องมักอ้ายหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามอ้ายว่าอ้ายมีเมียไป แปลค่ะก็คือน้องชอบพี่มากนะคะ อยากถามพี่ว่า <laughs> ลงเอาใหม่อย่าเพิ่งกดอยู่นะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> น้องชอบพี่มากนะคะ ขอเบอร์แลกไลน์อยากถามพี่ว่าพี่มีภรรยาหรือยังนะคะ และกับเพลงที่สามค่ะ เป็นเพลงของลำไยนั่นเองนะคะ เพลงเด้อเดียงด่างนั่นเองนะคะ เด้อเดียงด่างถ้าเป็นภาษากลางก็คือเป็นไม้กระดกหรือว่าเป็นกระดานกระดกนั่นเองนะคะจำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยอ่าแปลนะคะก็คือจำได้ไหมตอนที่เราเป็นเพื่อนกันตอนเป็นเด็กนะคะ
Okay.
ไปต่อที่เพลงที่สี่ค่ะ และต่อกันที่เพลงที่สี่นะคะ เป็นเพลงของกระต่ายนั่นเองนะคะ เพลงเจ็บคอนั่นเองนะคะบ่อยากเว้าหลายยายห่างสิไปก็เฝ้าไปซะ หมายถึงว่าไม่อยากพูดมากนะคะ จะไปก็รีบไป และกับเพลงที่ห้าค่ะ เพลงนางฟ้าสารพันนั่นเองนะคะ พวกเขาแก๊งนางฟ้า มือนี้นา สิพามวนหมายถึงพวกเราเนี่ยเป็นแก๊งนางฟ้านะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาสนุกสนานนั่นเองค่ะ เพลงที่หกค่ะ เพลงสันดานเก่านะคะ ทิมสันดานเก่าบ่ได้ กะอย่าพึ่งมั่นใจว่าน้องนี่ไปจากอ้ายบ่ได้ หมายถึงว่าถ้ายังทิ้งสันดานเก่าไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่าน้องเนี่ยจะไปจากพี่ไม่ได้เช่นกันนะคะ และเพลงที่เจ็ดนะคะ เพลงคารถแห่นั่นเองนะคะ car ภาษาอังกฤษก็คือ รถยนต์นะคะ car แปลว่ารถยนต์นะคะ road แปลว่าถนนนะคะ hair ก็คือเส้นผมนะคะ car รถ hair รวมกันค่ะก็คือเป็นสาวนักเรียนนักเรียนนักเรียนเรียน ไม่ใช่แล้วนะอ่ะมาเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่านะกันเลยแววับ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 ประโยคนี้นะคะหมายถึงว่าก็เลยแวะทันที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 นั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงเพลงที่แปดนะคะเพลงบ่งึดจักเม็ดนะคะสิพี่ฝ้ายไม่จำไม่ได้เนื้อเพลงอะไร ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี แปลค่ะก็คือก็แค่ผู้ชายที่หลายใจนะคะคบผู้หญิงหลายคนน้องไม่สนผู้ชายแบบนี้นั่นเองนั่นเอง ต่อไปเพลงที่เก้าจ้า เพลงฝากใบลานั่นเองนะคะครูฝ้ายก็เป็นคุณครูเนาะปกติทุกวันนี้เด็กๆก็ลาผ่านไลน์แล้วนะคะไม่ค่อยมีแบบใบลาที่เขียนมาแล้วเนาะแชทเฟซเด้งยามหกโมงเช้าบอกว่าเฮาเลิกกันซะเนาะ แปลค่ะก็คือ แชท Facebook เด้งมาตอนหกโมงเช้านะคะบอกว่าเราเลิกกันเถอะเนาะเอ้ยไม่ใช่เลิกกันเถอะนะเอ้ยไม่ใช่เอาถูกแล้ว <laughs> เจ็บใจและกลับมาหอดเพลงสุดท้ายค่ะเพลงที่สิบนะคะเพลงรปภนั่นเองนะคะเพลงนี้ก็กำลังฮิตฮอตเนาะรปภรปภรปภนะคะโอเคมาถึงท่อนที่เราจะมาแปลกันนะคะก็คือทรงเว้ายากเป็นหายจากเป็นยังจังมาวุ่นวายแปลก็คือเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้ทำไมถึงมาชอบวุ่นวายนักนะคะ เป็นจังไรจ้ากับภาษาอีสานในเพลงทั้งสิบเพลงนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับภาษาอีสานนะคะในเพลงทั้งสิบเพลงนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครูฝ้ายนะคะยังไงก็ติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะบ๊ายบาย